สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกครั้งกับช่องครูทรงศรีกับการสอนออนไลน์ใน สาม รายวิชา คณิตศาสตร์ ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ สำหรับวันนี้วันศุกร์ที่ สิบห้า มกราคม สุดสัปดาห์แล้วนะคะเด็กๆ นักเรียนก็จะได้พักผ่อน สอง วัน คุณครูก็จะเตรียมใบงานและคลิปวิดีโอสำหรับสอนสัปดาห์ต่อไป เพื่อให้นักเรียนได้ทำกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับคณิตศาสตร์ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวก การลบ การคูณ และการหาร หรือที่เราเรียกว่าโจทย์สองชั้นนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์บอกว่า ฟาร์มแห่งหนึ่ง เลี้ยงเป็ด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ตัว เลี้ยงเป็ดมากกว่าเลี้ยงไก่ สองร้อยแปดสิบ ตัว ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงเป็ดและไก่รวมกันกี่ตัว เขาโจทย์ต้องการให้นักเรียนแสดงประโยคสัญลักษณ์ และก็แสดงวิธีทำในการหาคำตอบนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกจะแสดงวิธีคิดให้ดูนะคะ ในสิ่งที่คุณครูเคยสอนเทคนิคแล้วว่าเราต้องเดินตามโจทย์อย่างแรก การหาประโยคสัญลักษณ์คืออันนี้เป็นโจทย์สองชั้นแล้วต้องคิดให้ลึกซึ้งนิดหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าฟาร์มแห่งหนึ่งเลี้ยงเป็ดนะคะ เรียนเขียนเลยนะคะ เป็ดเลี้ยงเป็ด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ตัว โอเค หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ตัว โจทย์บอกต่อไปอีกว่าเลี้ยงเป็ดมากกว่าเลี้ยงไก่ ดังนั้นนักเรียนเขียนไก่นะคะ เขียนจำนวน สองร้อยแปดสิบ ตัว แต่ สองร้อยแปดสิบ ตัวนี้ไม่ใช่จำนวนไก่ เป็นเงื่อนไขของโจทย์ที่บอกว่า ฟาร์มนี้เลี้ยงเป็ดมากกว่าเลี้ยงไก่ สองร้อยแปดสิบ ตัว คุณครูเคยบอกแล้ววิธีการตีโจทย์สองชั้นนักเรียนใช้สัญลักษณ์แทนไปเลย ดังนั้นเมื่อเราเห็นภาพแบบนี้นะคะ นักเรียนจะรู้ว่าเลี้ยงเป็ดเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ตัว ซึ่งมันมีเงื่อนไขว่าเลี้ยงเป็ดมากกว่าเลี้ยงไก่ สองร้อยแปดสิบ ตัว ดังนั้นในชั้นแรกนักเรียนต้องหาก่อนว่าฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงไก่กี่ตัวนะคะ ดังนั้นเมื่อเป็ดมากกว่าไก่ ไก่ก็ต้องน้อยกว่าเป็ด จะทำอย่างไรจึงจะรู้ว่าไก่น้อยกว่าเป็ด ดังนั้นอันนี้ก็ต้องเอาจำนวนของเป็ดคือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ตัว ลบด้วย สองร้อยแปดสิบ ใส่วงเล็บไปนะคะ ลบด้วย สองร้อยแปดสิบ เมื่อทำตรงนี้เสร็จแล้วเราจะรู้ทันทีว่า ผลลบนี้คือจำนวนของไก่ เมื่อได้จำนวนของไก่มาแล้ว โจทย์ต้องการรู้อะไร โจทย์ต้องการรู้ว่าฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงเป็ดและไก่รวมกันกี่ตัว เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เราได้จำนวนของไก่มาแล้ว จำนวนของเป็ดโจทย์บอกให้แล้ว ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่จะเขียนต่อไปก็คือบวกด้วย หนึ่ พันสามร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยม นักเรียนก็จะรู้ว่าฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงไก่และเป็ดรวมกันทั้งหมดกี่ตัว อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปเราจะดูที่ข้อที่สองนะ ข้อที่สอง โจทย์บอกว่า ขุนออมเงินในปีนี้ได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ขุนออมเงินได้น้อยกว่าแก้วตา แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขุนกับแก้วตาออมเงินในปีนี้รวมกันได้กี่บาท เหมือนกับโจทย์ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ นักเรียนแทนด้วยประโยคสัญลักษณ์นะคะ แทนด้วยประโยคสัญลักษณ์ก็คือนะคะ นักเรียนต้องเขียนชื่อขุนก่อนนะคะ ขุน โอเค แล้วก็จำนวนเงินที่ขุนออมก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าขุนออมเงินได้น้อยกว่าเห็นไหมคะ เครื่องหมายน้อยกว่า น้อยกว่าแก้วตา โอเค เพื่อไม่ให้นักเรียนงง นักเรียนต้องเขียนชื่อด้วยนะคะ น้อยกว่าแก้วตา แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เห็นไหมคะ ขุนออมได้น้อยกว่าแก้วตา แสดงว่าแก้วตาออมเงินได้มากกว่า ดังนั้นในชั้นแรกนี้จำนวนเงินของขุนคือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท บวกกับ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จะได้เป็นจำนวนเงินของแก้วตา ซึ่งมากกว่าของขุน เมื่อรู้จำนวนเงินของแก้วตาแล้วนักเรียนก็ง่ายเลย เอาจำนวนเงินของขุน มาบวก นักเรียนก็จะได้ตามที่โจทย์ต้องการนั่นคือขุนกับแก้วตาออมเงินในปีนี้รวมกันได้ทั้งหมดกี่บาท นี่คือ โจทย์ปัญหาสองข้อที่คุณครูอธิบายให้ฟังเป็นโจทย์สองชั้นไม่ยากนะคะ ไม่ยาก คิดให้ดีนะคะ ในข้อที่สองเนี้ยตัวเลขมันค่อนข้างเยอะ เพราะมันเป็นถึงหลักหมื่น นักเรียนจะอย่าอย่าบวกผิดนะคะ อย่าบวกผิด อย่าสับเพร่านะ หน่วยต้องลงด้วย ถ้าหน่วยเป็นเงินก็ต้องเป็นบาทนะคะ เป็นเป็ดเป็นไก่หน่วยก็ต้องเป็นตัวนะคะ ทำงานให้เรียบร้อยนะคะ โอเค คณิตศาสตร์สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ มันเป็นเรื่องใกล้ตัวนักเรียนนะคะ ก็คือเรื่องของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะคะ นักเรียนต้องมีความเข้าใจว่าคนทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นักเรียนก็เหมือนกัน เมื่อนักเรียนมีอายุถึง นักเรียนก็มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกตั้ง นักเรียนต้องเลือกคนที่ดีเข้าไปทำหน้าที่แทนเรานะคะ ในในในบทความนี้เขาเน้นว่าถ้าเกิดว่านักเรียนเป็นหนึ่งใน ในคนหนึ่งที่โตขึ้นแล้วไปขายสิทธิ์ขายเสียงให้กับกับคนที่มาซื้อเสียงนักเรียนเวลาที่เลือกตั้งเอาเงินมาให้เนี่ยนักเรียนไปเลือกเขาเนี่ยเท่ากับว่านักเรียนยอมขายประเทศชาตินักเรียนเปิดโอกาสให้คนชั่วเข้าไปโกงกินประเทศสุดท้ายนะสุดท้ายเลยเงี้ยประเทศชาติก็จะล่มจมตัวนักเรียนเองก็จะเดือดร้อนไม่เฉพาะแต่ตัวนักเรียนคนอื่นๆด้วยประชาชนที่อยู่ในประเทศไทยจะได้รับความเดือดร้อนดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าให้เราหยุดขายสิทธิ์ขายเสียงกันเพื่ออะไรคะเพื่อพัฒนาประเทศชาติให้มันก้าวหน้าไปสู่สากลนะคะคราวนี้เรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนค่อนข้างที่จะยากต่อการทำความเข้าใจนะคะนักเรียนต้องจับใจความให้ได้ว่าปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นของเรื่องนี้คืออะไรนะคะถ้าถ้าฟังที่คุณครูอธิบายมาแล้วเนี่ยนักเรียนจะรู้ว่า มันเรื่องของการขายสิทธิ์ขายเสียงนะคะคราวนี้ในข้อที่สองอ่ะที่ที่เขาถามว่าผู้กล่าวบทความนี้น่าจะมีความรู้สึกอย่างไรนะคะซึ่งมันยากต่อที่ต่อการคิดของนักเรียนคุณครูจะแนะนิดหนึ่งว่าเวลาที่เอ่อเราบอกให้คนอื่นหยุดทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเพื่อเพื่อทำให้สิ่งหนึ่งมันดีขึ้นหรือมันพัฒนาขึ้นเนี่ยแสดงว่าคนที่เขากล่าวบทความนี้เขาจะต้องมีความรู้สึกรักหรือห่วงแหนในสิ่งสิ่งนั้นเขาถึงกล่าวถึงเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ ส่วนในข้อที่สามเนี่ยมันเป็นเรื่องการถามความคิดเห็นส่วนตัวนะคะเขาบอกว่า ถ้านักเรียนมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งเห็นไหมเมื่อโตขึ้นน่ะนักเรียนจะขายสิทธิ์ขายเสียงหรือไม่เพราะอะไรนะเห็นไหมนักเรียนต้องตอบให้ได้ว่าจะขายไหมหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าลูกศิษย์ของครูทุกคนคงจะไม่ขายสิทธิ์ขายเสียงนะคำตอบมันมีอยู่แล้วในเนื้อเรื่องนะคะอ่านหลายๆเที่ยวถ้าอ่านเที่ยวแรกแล้วยังไม่เข้าใจนักเรียนต้องอ่านอีกนะอ่านจนได้ใจความหรือแก่นของเรื่องมันนักเรียนจะตอบคำถามในห้าข้อนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับภาษาไทยวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพบกันในรายวิชาต่อไปนะคะ สำหรับวิชาสุดท้ายของวันนี้นะคะเป็นเรื่องของ fruit นะคะ fruit แปลว่าผลไม้นะผลไม้ผลไม้ในบ้านเรามีมากมายเลยค่ะมากมายหลายชนิดมากเลยวันนี้คุณครูยกมาประมาณสิบห้าอย่างนะคะสิบห้าอย่างค่ะถ้าไม่ เอ่อถ้าไม่ผิดพลาดนะคะประมาณสิบห้าอย่างซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะอ่านนะคะอ่านออกเสียงให้ฟังคำละสองเที่ยวนะสองเที่ยวนักเรียนคอยฟังแล้วก็ บางคนพอฟังไปแล้วอาจจะแปลในใจว่าเสียงอ่านนี้คำนี้ที่คุณครูทรงศรีออกเสียงไปมันแปลว่าไอ้นี่นี่นาถ้าไม่ได้ก็ฟังผ่านๆไปนะคะแล้วเดี๋ยวนักเรียนก็จะทราบเองว่า คำศัพท์ที่คุณครูอ่านเกี่ยวกับคำว่า fruit นะคะเกี่ยวกับเรื่อง fruit มันมีอะไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มจากคำแรกกันเลยนะคะคำแรกอ่านว่า banana banana นะ คำที่สองนะคะอ่านว่า kiwi kiwi คำที่สามนะคะ dragon fruit dragon fruit นะคะคำที่สี่ jackfruit jackfruit คำที่ห้าค่ะ watermelon watermelon ต่อไปนะคำที่หก rambutan rambutan นะคำที่เจ็ดค่ะ rose apple rose apple คำที่แปดนะคะ durian durian คำที่เก้าค่ะ tamarind tamarind นะคะคำที่สิบ coconut coconut คำที่สิบเอ็ดนะคะ mango mango คำที่สิบสอง papaya papaya คำที่สิบสาม mangosteen mangosteen คำที่สิบสี่ strawberry strawberry คำที่สิบห้า orange orange คำที่สิบหก pineapple pineapple คำที่สิบเจ็ด grape grape คำที่สิบแปด apple apple สรุปว่า fruit ที่จะเรียนกันในวันศุกร์นี้มีทั้งหมด สิบแปด ชนิดนะจะเป็นอะไรบ้างนักเรียนดูจากใบงานนะคะดูจากใบงานนี้นะคะดูจากใบงานนี้ว่า ฟรุตทั้งหมดที่คุณครูทรงศรีอ่านออกเสียงไปเมื่อกี้นี้มีอะไรบ้างคร่าวๆไปก่อนนะคะ และวิธีการทำแบบฝึกหัดก็คือนะคะนักเรียนต้องทำแบบนี้นะคะนักเรียนก็คือวาดรูปฟังคำสั่งดีๆนะคะเดี๋ยวผิดพลาดนะให้นักเรียนวาดรูปผลไม้ที่นักเรียนชอบรับประทานมาคนละห้าชนิด จำไว้นะคะเน้นย้ำห้าชนิดเท่านั้นไม่ต้องวาดมาทั้งหมดสิบแปดชนิดนะคะ อะไรก็ได้ที่เราชอบรับประทานเราคิดว่าในห้าอย่างนี้เราชอบรับประทานวาดมาให้คุณครูทรงศรีห้าอย่างเท่านั้นเลือกมาเองไม่ต้องวาดมาทั้งหมดนะคะห้าชนิดนะคะย้ำนะคราวที่แล้วท่านเรียนกลับไปดูคลิปวิดีโอเก่าคุณครูทรงศรีสั่งให้วาดรูปสัตว์แค่หกชนิดนักเรียนวาดกันมาสิบสองชนิดเลยดังนั้นวันนี้ฟังคำสั่งให้ดีให้นักเรียนวาดรูปผลไม้ที่นักเรียนชอบรับประทานมาคนละห้าชนิดพร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะคะ ไม่ ยังมีคนไม่ระบายสีส่งมาอีกนะคะดังนั้นครั้งนี้นะคะวันศุกร์แล้วหยุดเสาร์อาทิตย์สองวันมีเวลาในการทำใบงานนะนักเรียนสามารถส่งย้อนหลังเข้ามาได้เพราะว่าคุณครูตรวจงานนักเรียนทุกชิ้นนะคะและเวลาถ่ายรูปนะคะถ่ายรูป ถ่ายตรงๆค่ะ ถ่ายทีละแผ่นทีละหน้า ถ่ายให้ชัดๆนะคะ เวลาตรวจจะได้เห็นชัดๆ เพราะไม่อย่างนั้นจะเกิดปัญหา ถ้าคุณครูมองไม่เห็นคุณครูก็จะตรวจไม่ได้นะ นักเรียนก็จะไม่ทราบว่าสิ่งที่นักเรียนทำมานะผิดหรือถูกอย่างไรนะคะ ภาษาอังกฤษย้ำอีกครั้งนะคะ วาดรูปผลไม้ที่นักเรียนชอบรับประทานคนละ ห้า ชนิดเท่านั้นนะคะ แล้วเราจะพบกันวันจันทร์นะคะ วันนี้นะคะ ช่องของคุณครูทรงศรีต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันจันทร์นะคะ See you on Monday. Bye bye.